สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหนูเนส Variety นะคะ วันนี้หนูเนสจะพามาชิม ก๋วยเตี๋ยว ชามอ่างที่นี่ลพบุรีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าด้านในมีอะไรเด็ดๆกินบ้าง ตามมาเลยค่ะ เมนูเยอะอยู่นะที่นี่ เมนูเยอะเลยนะคะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเกาเหลาเย็นตาโฟต้มยำโบราณลวกจิ้มหมูหมักตับลูกชิ้นแคบหมูหรือว่าเกี๊ยวทอดก็มีนะคะ ราคาไม่แพงด้วย ชามอ่างๆเลยจ้ะ นั่งตรงนี้ดีกว่าข้างนอกเลย ในนี่ มีบินอย่างนี้ด้วย ติ๊กเอาโลจะเอาแบบไหน เนาะถ้าเป็นชามอ่างเขาก็จะราคาห้าสิบเก้าบาทเนาะมีหลายราคานะคะ ธรรมดาสี่สิบ นี่ ถ้าเป็นอ่างก็จะใหญ่นิดนึง โอเค อันนี้เราต้องเอาบินไปให้เขายังหรือเปล่า นี่นะคะ ก็จะพามาดูวิธีการทำชามอ่างๆอย่างนี้เลย สูตรเด็ด เข้าไปดูด้านในได้เลยค่ะ นี่ชามเบ้อเร่อเลย มีน้ำหลายแบบด้วยนะ ที่นี่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะก๋วยเตี๋ยวชามอ่างจ้ะ กว่า อันนี้จะเป็นหม้อน้ำตกใช่ อันนี้น่าจะเป็นหม้อธรรมดา สองหม้อแยก ขอบคุณนะคะ นี่นะคะได้มาแล้ว ชามอ่างแบบนี้เลย ทางร้านนะคะ ก็มีบริการผักฟรีเนาะ อย่างนี้เราไปตักเอาเองนะคะ เป็นบุฟเฟ่ทานได้ไม่อั้น น้ำคงน้ำแข็งมีบริการนะคะ บริการตัวเองเนาะ <laughs> เดี๋ยวชิมน้ำสี อืม อร่อยอ่ะ ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ ดี อร่อยเลย นี่ก๋วยเตี๋ยว ยาดูตะเกียบด้วยนะคะ มันต้องได้ตับอ่ะ หวาน มุนมาก อืม อร่อยนะคะ สัดสัด เส้นเหนียวนุ่ม อร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวเรือ สูตรเข้มข้นนะคะ ไม่ต้องปรุงเลย ชามอ่าง หมูเน้นๆ หากใครสนใจเนาะแวะมาทานได้นะคะ ที่นี่อยู่ที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะก๋วยเตี๋ยวชามอ่าง รู้ไหมทำไมกินเส้นวุ้นเส้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่อ้วน
อือหือ
ก็บอกให้เขาใส่เส้นวุ้นเส้นน้อยๆไงใส่หมูเยอะ
มันเกินอ้วนไปแล้ว
ๆอืม อือหือ อร่อยอ่ะ
ที่นี่ที่ไหน
ที่เออที่นี่ที่ไหนวะ <laughs> ที่นี่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ก๋วยเตี๋ยวชามโอ่งเอ้ยไม่ใช่เตี๋ยวชามอ่างเว้ย เตี๋ยวชามอ่าง เอาจริงนะ อ่างกับหน้าหน้าไหมคะนี่ไหนใหญ่กว่ากัน <laughs> เอ้าไม่ตอบแสดงว่าอ่างใหญ่กว่า
กินลูกใหญ่ให้คำเดียวเลย
อืมไม่ต้องอะ
โชว์เลย <laughs> โชว์หน่อยครับ
อะไรนะ
โชว์หน่อย
โอ้โหจะกินไม่หมด
อืมเอามาโชว์กล้องเหมือนต้องโง่อีกอะ ให้เอามาโชว์กล้องไม่ได้เลย
กูเป็นคนซื้อ เนี่ย อุ้ย แล้วให้ฉันกินทั้งลูกอะฉันไม่ได้หรอกนะเพราะปากฉันแค่นี้
ลองนะลอง ลองวัดเลย
น่ะ ดูดิ
ไม่เห็นปาก
เนี่ย
<laughs>
ไม่รู้ดิเห็นเขาทำอ่ะอย่างเงี้ยเวลาโชว์ของกินอ่ะ <laughs> ตามตามเขา
บ้านะว่าเขาเอาไว้ขายพระ
ใช่เหรอวะ
ใช่ โง่อะ
อืม เห็นว่ากูได้ว่าผู้ใหญ่เนาะ
กินเร็ว ต้องไปขึ้นเครื่องอีก
ไปไหนอ่ะ
อืมไปกลางทุ่งนา ขึ้นเครื่อง
กลางทุ่งนาขึ้นเครื่อง
เดี๋ยวจะไปห้างต่อเนี่ย ไปเปล่า
อืม คนมันเยอะเปล่า คนมันจะแออัดอะดิ มันไปห้างอะ ห้างนา
อืม ทำไมไม่เช็ดพริกออกอ่ะ พริกติดอยู่ที่ปากกันอ่ะ เออ
แล้วเรื่องอะไรมึงเนี่ย เรื่องกู
อืม
กูจะกินให้อร่อยมึงนี่ขัดตลอดเลยเนาะ ให้กูมีที่ยืนนะเหรอ เอาจริงไหม
อืม
กูขอตะเกียบเขาสั้นๆได้ไหมกูจับลำบากว่ะ
ไม่ได้ มันไม่ใช่อาชามอ่าง
เนี่ย
ขอเบิ้ลได้ปะ
ฮะ
ขอเบิ้ลได้ไหม
จะดีเหรอ
อืมขอเบิ้ล
ตรงนี้เลยไง
อืม
อืมไม่ดีมั้ง
มึงก็มั่วอีกอะกูจะกินก๋วยเตี๋ยว
เหรอ มึงก็ไม่พูดอ่ะจะรู้เหรอเบิ้ลอะไร
อืมแอบยิ้มเลยนะยิ้มเลย
บ้าไม่ได้คิดแบบนั้น
มึงยิ้มเลย
ใครก็จะคิดแบบนั้นละบ้าไงกลางวันแสกๆเอากูยิ้มผิดเหรอ
ยิ้มทำไม เอาแต่ตกลงเบิ้ลได้ไหม
อืมเบิ้ลก็ได้
เร็ว เบิ้ล ให้เบิ้ลดีกว่า หมดลมแล้วช้า
ลำไรไง
อืมน้ำลาย อ้าวมึงกินเตี๋ยวไม่กินเตี๋ยวให้หมดก่อนนะค่อยแกะ
ทำไมอยากกินเล่นกรุบกริบ
อุ๊ย
อืมกรอบ เอาไหมเบิ้ลไหม
ไม่เบิ้ล
ไม่เบิ้ล กินไปกินมาก็เผ็ดเหมือนกันว่ะ
อ้าว มึงใส่พริกกันมันก็เผ็ดอะดิมึงใส่น้ำปลามันก็เค็ม อืม
ก็มึงก็พูดถูกแล้วไงอืมก็ถูกแล้ว
อืม
แต่กูก็พูดคนเดียวไงกูไม่ได้พูดกับมึง น้ำตาลเนี่ยเขาไม่เกือบเต็มโหลนะแต่มากินกันสองคนอะ ไปครึ่งโหลแล้วอะ <laughs> อิ่มแล้วกลับบ้านได้โอ้ยหนังท้องตึงหนังตาหย่อน อิ่มอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวชามอ่างเดี๋ยวครั้งหน้าจะไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนไปติดตามกันจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหนูเนส Variety ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าจ้า